คิดยาก
เหมือนช็อกโกแลตจะหมดเลย
วัชราแห่งชาติ
ไอโฟมเฮนไตว่ะ โฟมเฮนไตคอลเลคชัน
ไม่ค่อยหาย
คิดเอามึงเขียนก่อนก็ได้กูคิดก่อน
กูยังไม่คิดเลย
อันนี้ทานหรือยังวะ
เอาแม่มาเขียนนี่มึงไง
ไม่งั้นแต่ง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 ให้มัน
เขียนก่อนก็ได้มา
คิดให้กูสิว่าจะให้กูเขียนว่าอะไร
เละ
ไอ้เหี้ยว่างี้
เขียนว่าอะไรนะ
เขียนว่ามันไอ้เหี้ย
แม่งเต็มหน้าจอเลย
ไอ้หื่น
ว่ากูจะว่าจะวาดรูปรูปโคยแต่
ๆโฟมเฮนไต เฮ้ยวาดเฮ้ยวาดไปด้วยคุย
เนาะคิดเหมือนกูไหมเออคิดเหมือนกูเลยเห็นไหม
เอาเลย
รุนแรงมาก
แค่ออกจะสวยไม่ถูกคุย
กูสนับสนุนกูสนับสนุนนะเอา
ถ่ายคลิปเหรอ
เออ
เอาไปเอาหัวโคยตั้ง
หัวคุย เอากูอ่ะ
เออมึงก่อนมึงคิด
แล้วเคยแจ้งถอดชิปเอา
โคยแล้วตามด้วยโฟมนะ
เฮ้ยมึงวาดมึงวาดไข่หรือวาดโคย
โอ้ย
แบบเอาก็โคยโฟมไง
เออโคยเฮ้ยเอาโคยตรงนี้แล้วก็โฟมตรงนี้
ให้มันละลายก่อน
เออก็นั่นแหละโคยแล้วก็โฟมไง
กลายเป็นโคยโฟม
ใช่ไหม
กูไม่กล้ากินเค้กว่ะ
เชิญค่ะ
เค้กรถขำ
ก็มันได้หื่นไงก็มันหื่นไงก็เออฉายาไง
เออฉายามันเห็นมันซึ้งในน้ำตาเลย เสร็จเสร็จแล้วเป็นพิเศษที่ไปหอเลยใช่ไหม
มือไม้มือสั่น อ๋อมัน
มึงไป
เราไปขอพี่เขาก็ได้มั้ง
เฮ้ย มึงลงมาเคลียร์ดิเฮ้ยมึงมึงเป็นไข้เหรอ
ต้องไปถามพี่เขาก่อน
อันนี้ซ้อมใช่ไหม ซ้อมใช่ไหม
เออมันเฮี้ยมากเป็นไมเกรนเหรอไมเกรนขึ้น
ว้าย
เลอ
มึงวาดไข่นัดวาดในนั้นเหรอ
ตายแน่มึงอะ
ไข่ไม่ติดกัน
รู้เลยเดี๋ยวรู้
ขี้แตกแน่มึงขี้แตกแน่
เฮ้ยเอาขนขนด้วย
อุ้ยขน
โอ้ยทำอะไรอ่ะ
กูช่วยกูช่วยกูด้วยกูด้วยกูด้วย
มึงเล่นแพนเค้กการ์ตูนหรือเปล่าวะเนี่ย
มา
ขนไม่เหมือนปี
ตอนนี้กำลังเขียนเค้กอยู่
ว่าเหมือนเป็นฝีอะ ไข่เป็นฝี
ผู้เชี่ยวผู้เชี่ยวชาญและชำนาญในด้านนี้
ไหนดูโฉมหน้าของคนเขียนนะ
กำลังตั้งใจ
เอานัดบัดหัวคุยขึ้น
มือกูวาดหัวโกยดู
มาดูว่าเป็นรูปอะไรกัน
มันเห็นไหมเลยนะ
โคตรลุ้นอ่ะ
ต้องตั้งใจหน่อย
ตรงตรงนี้ก็เขียน F F เขียนตัว O for fun แม่กับ แม่กับนุ่นกับจอมก็เขียน
มึงบีบให้มันอันนี้ดิ
ค่ะ
ถ้าสองมือดิเพื่อน
ขอบคุณค่ะ
มันจะเป็นอันใหญ่ๆเนาะบีบแบบ
เออเนาะ
มัน
มาดูว่าตอนนี้เป็นรูปอะไรแล้ว
เหมือนกู มันบีบช็อกกี้ช็อกกี้เล่นเหรอ
เออกูว่าซื้อชุกี้ชุกี้มาทำก็ได้นะ
มาดูโฉมหน้าคนที่วาดรูปโคยเนาะ
ว่าโชกี้ง่ายกว่า
ใช่
ดูหน้ามันหื่น
มันบอกว่า มันบอกว่า กูเลยบอกมันว่า เออเออเออถ้ากูถึง
โหแม่งเป็นเค้กเป็นเค้กที่ กูไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เลย
ถ้าถึงหอกูจะโทรหามัน ฉะนั้นแล้ว แล้วก็ถือเค้กถึงหอก็โทรหามันให้มันลงมาเลย
นัดคอยเบี้ยว
พอดีเลย
นัดคอยเบี้ยว
เยี่ยค่อยเดียว
ทำหน้าขึมเนอะ
เอ้ากูนึกว่าจะใหญ่กว่านี้เพื่อน
เฮ้ยมึงแต่กูกลัวกูหัวเราะว่ะ
แค่นี้พอมันเดี๋ยวมันไม่สวย
มึงแผนกถือเค้กมึงไปหลบ
มือไม้สั่นเลย วาดรูปคุย
เออมึงต้องไปหลบถ้ามึงจะหัวเราะ
วาดยาก
อีจอบไปกับกูนะ
แล้วแต่ไงก็ได้
นี่ไง คอยเบี้ยว
ไอ้นัททำมึงเป็นกิ่งก้านใบเหรอมึงโอ้โห
โอ้แม่ง
โอ้โหดูหน้ามันดูหน้า
มันหำหรือแกงเห็ดวะนะ
ของมึงตรงปิ๊ก
โอ้
เห็ดน้อยผู้น่ารัก
เห็ดน้อยเห็ดน้อยโฟมเห็ดน้อย
ไอ้เฮ้ย
หาเรื่องหาเรื่อง
หาเรื่อง
คอยแหลมเลยวะ
เดี๋ยวมึงรู
หัวคุยมึง
้
คอยแหลมมันคอยแหลมเลยวะ
ไอ้นี่ก็หื่นพอสมควรนะ ดูหน้าตาดิ
จินตนาการเอาเองนะโฟมว่ามันคืออะไร มันคือเห็นน้อยผู้น่ารัก
โหมันมันเหมือนทัชมาไอ้บันไดเอหลังคาทัชมาฮอลเลย
พิเศษเลยนะโฟม
โอเค
พิเศษเลย
มันรู้ดีรู้ดี
นี่รู้ดีสันโอ้โห
พิเศษเลยนะโฟมสำหรับมึงเลย
โอ้ยแหลม
เอาโฟมเป็นภาษาไทยไหม
ว่าเหมือนยอดเจดีย์ไงไม่รู้
มันทัชมาฮอล
มันต้องมีดำๆตรงนี้ด้วยไหม
โอ้
เออเอาด้วยเอาด้วยหัวเนี่ย
โอ้โถทุกคน
มันต้องมีเฮดด้วย
รู้ดีรู้
เฮ้ยว่าเป็นก้อนตัวนี้เฮ้ยว่าเป็นชื่อโฟมต่อไปเป็นชื่อโฟมก็ได้วะ
เขียนตัว F เขาขอเขียนตัว F
ต่อไปมันจะเดี๋ยวมันจะเสื่อมไปมากกว่านี้
นี่ได้ไปแล้ว
เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
อันนี้ฝีมือนุ่นนะ
ภาษาอังกฤษเขียนไง
F O A
กูเติมหัวให้โฟมไอ้ใครได้เขียนต่อเก็บเงิน
เย้เย้เย้เลิศ
มาเขียนเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษ
อังกฤษดีกว่า H
ขอเขียนตัว F
O A
คุย
เขาขอเขียนตัวสุดท้าย
เขียนตัว F เขาเขียน
มึงเขียนเป็นอะไรนี่ไหม
โคยครับโคย
มี F อะไรวะ
ถ้าเกิดไม่มีตัวเขียนนะกูว่า
เพราะ
ช่วยเสริมก็ได้
H B D H B D มันก็ภาษาอังกฤษแล้วอะ
แม่งเล่นกล้อง
มันพอดีแหละจอม
ตัวอะไรต่อ โอ
โอ
โอ้ยเหี้ยเอาตัวยากให้เลยอะ
กูตัวสุดท้ายเลย
เราต้องเพิ่มขนด้วยขนตูดอะไร
เฮ้ยกูขอว่าลูกการ์ตูนทั้งนั้นอ่ะ
รู้สึกว่าใช้เวลามากจริงกับการซื้อเค้ก
เออ
เหลือพื้นที่ไม่ตัว M ด้วยนะ
แม่เขียนนะ
ยากแล้วอ่ะ
อีตัว A
มา
เออ มึงเขียนตัวใหญ่เกิน กูจะเขียนเล็กๆแล้วก็จึ๊ดจึ๊ด
เอียงมาด้านนี้กันนะ
เออเอียงขึ้นลง
เฮ้ยเราใส่ชุดนอนมาชุดนอน
เฮ้ยมันจะนอนไป
เราใส่ชุดนอนไปพาเพลง
คอนเซ็ปต์อีชิปหาย
ใส่ชุดนอน
แต่เอาไปกินวันนี้ตกลงไปกินวันนี้เหรอ
ขนไม่น่ากลัวจริง
กูว่าจะไม่เราไปคุยกับรุ่นพี่ก่อนไหมล่ะบอกพี่เขาก่อนผมติดธุระพี่ยังไง
เดี๋ยวนะ ถามก่อนสัปดาห์นี้มันเกิดกี่คนหนึ่งสองสาม
อุ้ย
ไปกินทีเดียวดีกว่าไหม
อุ้ยไม่บอก
ไม่ไอโฟมมันนัด
เออ ไอโฟนมันนัด
หรอ
แต่ตามจริงพวกกูคิดว่าได้กินร้านนม
มันมีแค่สองเออ
ไปกินร้านนมของเขาสามสิบสี่สิบ
โอเคอะยังไงก็ได้ตามใจเพื่อนแล้วกันกูยังไงก็ได้
ไปหมด
ไม่เป็นไรออกกัน limit แล้วคนละแปดสิบหรืออะไร
ใส่เดือดนี่หว่า
หยอกยากว่ะ
ตัวอะไรอ่ะอุ้ย
โอเคเฮดเสร็จละเฮดเสร็จละ
คือบอแซ่บบัวเอาดอกนี้
เฮดเสร็จละใครต่อ
ก็ยังไม่จ่าย
ตัวตัวบีนะตัวตัวบี
ไม่จ่ายเงินมึงเอาอันนี้ได้เหรอ
น่ารักเนาะ
เทียนอ่ะสิบเก้านะ
เขียนยาก
โอ้โห ตัวบรรจงเต็มบรรทัด
มือสั่นมือสั่น
คือกว่าจะบีบออกไง
บีบยาก
เออโฟมแกก็ดูถึงความตั้งใจของเพื่อนนะ เออ
เออนี่แหละบี
อะไรอ่ะ
บี
ว้า
เฮ้ย
ยอาร์ตมาก
ดีเยี่ยมมาก
เอาไปเขียนดี
ไปต่อ
มากูเอง
กูเอง
โอ้โหดูท่าจับเขาก็อาร์ตแล้วนะครับ
บีบให้มันออกมาใกล้ๆไง
ไม่ โอเอาสิเอา
บ้า
เฮ้ยกูว่าเอาเทียนไข่ดีไหมเฮ้ย
เทียนไข่
เอาเทียนพระเว้ย เทียนใหญ่ๆอะ
ไอ้เหี้ยไปเดอะมอลล์นั้นแม่ง
เออมึงก่อนเดี๋ยวมองเขียนหน่อย
เดอะมอลล์นั่นน่ะไอเทียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอที่เทียนที่มันเป็นรูปหัวโคยอ่ะรูปโคย ไอ้เหี้ยกูว่าจะซื้อมาแล้วกูกะกูไม่รู้จะได้ใช้ในโอกาสอะไรไง
โอ้ยมึงว่าเขาเหี้ยมึงเขียนอย่างกระเด็นโน้ตบอกเลย
เอาเอาเป็นไฮไลท์ไหมไฮไลท์ไม่ติดไง
เอ้ยแล้วเจ๊ทำไปรถ